ด่วนเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังเล่นเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยเขาได้มีกิจกรรมครบรอบ 2 ปีที่แจกของรางวัลเยอะแยะมากมาย อาทิเช่น โค้ดลับมีจำนวนจำกัด ตั๋วดำหรือตัวอัญเชิญตัวละครพิเศษระดับ SSR เพชรภายในเกมที่นานๆจะแจกสักทีและที่สำคัญมี skin ของทัตสึมากิร่างที่ 2 อันใหม่อีกด้วยบอกเลยว่ากิจกรรมแบบนี้ไม่ควรพลาดสำหรับใครที่อยากจะรับชมคลิปวิดีโอแบบตัวเต็มแล้วเนี่ยก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกด LIKE คลิปวิดีโอนี้ กด SHARE คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกๆวัยทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile และสำหรับวันนี้กระผมเองก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะ ซึ่งณตอนนี้ภายในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาได้มีกิจกรรมแจกของเยอะแยะมากมายเลย อย่างแรกเมื่อเราล็อกอินเข้าเกมนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับนั่นก็คือเพชร 666 เม็ดและเงินอีก 66,666 เหรียญอีกทั้งยังมีเพชรตรงนี้อีก 300 เหรียญอีกด้วยนะครับบางคนอาจจะได้บางคนอาจจะไม่ได้นะ และที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ถามหาโค้ดของเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะ เวลาเพื่อนๆจะดูเนี่ยแนะนำให้กดไปที่มุมด้านล่างซ้ายมือที่มันจะเป็นตัวกลมๆแบบนี้นะครับและให้เราทำการกดที่รูปกล่องของขวัญ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆลงมาดูที่ด้านล่างนะครับมันก็จะมีโค้ดแจกเต็มไปหมดเลยนะสำหรับโค้ดทั้ง 4 อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งหมด 1 ID เท่านั้นนะครับแล้วก็โค้ดตรงนี้เนี่ยเป็นจำกัดเฉพาะ ID นะและกิจกรรมต่อมานะครับจะเป็นการล็อกอินรายวันนะครับเพื่อที่เราจะได้รับตั๋วดำเนี่ยทั้งหมด 5 ใบนะ โดยที่วันที่2เนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 2 ใบ วันที่ 3 ได้ 3 ใบ แล้วก็มีวันที่ 6 เราจะได้เป็นตั๋วดำดาวกระจายนะครับทั้งหมด 2 ใบ แล้วก็วันที่ 7 จะได้เพชรอีก 200 เพชร อีกทั้งนะตอนนี้ภายในตัวเกมได้เปิดขาย skin ใหม่นะครับเป็น skin ของทัตสึมากิร่างที่ 2สำหรับ skin นี้เนี่ยรูปแบบหน้าตาบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะ เพราะจากชุดดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นเศษหินลอยได้นะครับแต่ถ้าเป็นชุดใหม่ชุดนี้จะเป็นเศษดอกซากุระออกแบบมาได้ดูน่ารักแล้วก็ลุงลังมากๆเลย และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ skin นี้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอะไรหรือไม่นะ เพราะปกติบาง skin มันก็จะเปลี่ยนฉากใหม่นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวกาโร่เนี่ยเวลา ulti มันก็จะกลายเป็นห้องเรียนเนาะส่วนซอมบี้แมนร่างชุดว่ายน้ำเนี่ยเวลา ulti ก็จะกลายเป็นปืนยิงน้ำนะครับลองดูกันดีกว่าครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้เริ่มเปิดก่อนนะเป็นทัตสึมากิร่างที่2นะครับกดคูณ1ไปแล้วกันนะ จังหวะนี้ก็ ulti เหมือนเดิมแบบเป๊ะๆเลยนะฮะ โอ้โหไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับนอกจากเป็นดอกซากุระลอยโปรยปลายอยู่รอบตัวนะน่าเสียดายมากๆนะครับสำหรับ skin ใหม่ของทัตสึมากิร่างที่2ถ้ามันออกแบบมาแล้ว ulti แบบเปลี่ยนฉากนิดนึงผมว่ามันน่าจะดูดีอยู่พอสมควรนะ แต่อันนี้รู้สึกว่ามันจะแบบพื้นๆเดิมๆยังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะก็สามารถจัดกันได้นะสำหรับ skin นี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆส่วนเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็ต้องรอกันยาวๆหน่อยนะฮะคาดว่าหลังจากเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่2เข้าเซิร์ฟไทยแล้วเนี่ยผมว่า skin นี้อาจจะเปิดขายแบบรวดเร็วก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นก็เตรียมเงินไว้แล้วกันสำหรับใครที่อยากจะได้ skin ทัตสึมากิร่างที่2ตัวนี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมหรืออีเวนต์ใหม่ภายในเกมกันดีกว่านะครับสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมสวนสนุกนะซึ่งจะมีของรางวัลแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับยกตัวอย่างนี่เลยตั๋วดำ2ใบนะและก็ตั๋วดำดาวกระจายอีก2ใบบอกเลย2ชิ้นนี้นี่คุ้มค่ามากๆที่สำคัญยังจะมีบัตรซื้อเสื้อผ้าหรือซื้อ skin นะจำนวน30ใบอีกด้วยโอ้โหกิจกรรมนี้คุ้มจริงๆนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะสำหรับอีเวนต์ใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยมีแน่นอนนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับแต่ก็ต้องรอกันนานอยู่พอสมควรนะคุณผู้ชมเพราะว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมครบรอบ2ปีเนาะในเซิร์ฟเวอร์ไทยตอนนี้ยังเป็น1ปีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอกันยาวๆนะการเล่นผมรู้สึกว่าน่าจะเล่นไม่ยากนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีคอพิเศษสุ่มมาให้ด้วยนะทั้งๆที่ไม่มีตัวเกโลเกโลนะแต่ดันมีคอของเกโลเกโลมาเฉยเลยนะคุณผู้ชม ถือว่าเอาเรื่องนะแต่ยังไงก็สู้ฝั่งเราไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าฝั่งเรามีทัตสึมากิร่างที่2เอาไว้แบกเกมนั่นเองเวลาเล่นจบตาหนึ่งก็จะได้เป็นลูกดอกมานะครับสำหรับลูกดอกเมื่อกี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะเอามาไว้เล่นในกิจกรรมอันนี้แน่ๆเลยเนี่ยไอปลาเป้าลูกดอกเนี่ยนะตอนนี้ผมมีอยู่352ก็อ่ะจัดกันไปครับปลาเป้าครับผมเป็นกิจกรรมรับของรางวัลนะอุ้ย200แรกก็ได้ของดีเลยนะเนี่ยเป็นเศษรูปภาพของ skin ฟูบุกิชุดว่ายน้ำนะแล้วก็ยังมีกล่องทองอีก3กล่องโอ้โหดวงดีโคตรๆครับได้ของ rare มาเลยเว้ยเฮ้ยและก็รูปภาพตรงนี้เนี่ยมันจำกัดอยู่ประมาณ5รูปนะขอมาปลดล็อกหน่อยสิจะได้ของซ้ำกันหรือไม่โอ้โหเปิดมาแล้วแม่งแบบ เสือกไม่ได้รูปซะงั้นคุณผู้ชมโอ้ยตายละถ้าเมื่อกี้ผมเปิดได้รูปภาพแล้วก็มารวมให้ครบ6รูปเนี่ยมันก็จะปลดล็อกค่าความสามารถต่างๆนะโอ้โห น่าเสียดายแม่งเปิดมาเสือกได้เศษเฉยเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นผ่านด่านเพื่อหาลูกดอกไปเปิดเพิ่มดีกว่านะเพราะว่าผมอยากจะได้ไอ้เจ้าตัวรูปภาพของฟูบุกินะครับมาอัพ skin นั่นเองโอ้โหได้6ดอกเองได้น้อยมากโอ้เราสามารถเลือกช่องการเดินได้ด้วยเว้ยคุณผู้ชมถ้าไปตรงนี้เราจะได้กล่องแต่ไม่รู้ว่ากล่องเป็นของอะไรนะเพราะฉะนั้นเราเดินหน้าต่อแล้วกันไหนดูซิโอ้โหได้ลูกดอกแค่25ลูกเองถือว่าน้อยอยู่พอสมควรนะแล้วก็กิจกรรมนี้จะมีบอสให้เราได้ตีด้วยนะผมบอกเลยว่าบอสตัวนี้เนี่ยตีค่อนข้างง่ายมากเดี๋ยวผมลองตีให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะสำหรับทีมผมเองก็จัดไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาถึงเนี่ยรูปหัวใจของผมก็เป็นเลข6ทันทีเลยนะเพราะนั้นเรากดข้ามไปครับในส่วนนี้เพราะรอบแรกมันเป็นแค่การแบบตีธรรมดาก็พอนะส่วนรอบนี้จัดไปครับตัวบอส8 turn เด็กดอกก็เปิดไปก่อนบทขยี้ไม่ติดนะทัตสึมากิร่างที่2จัด ulti ไปจังหวะนี้น่าจะติดโล่ปู่บอมอยู่พอสมควรนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีโล่ของปู่บอมป้องกันอีกด้วย โอเคฮะแต่มีติดสถานะฟอร์สนะแล้วก็โดนระเบิดโอ้โห สถานะ frost ผมระเบิดแรงมากครับโดนนิดเดียวคือครึ่งหลอดอะคุณผู้ชม ทั้งที่ตีไม่เข้านะเพราะว่ามันมีโล่ปู่บอมนั่นเองแต่สถานะ frost ของทัตสึมากิกับวัคซีนแมนแม่ง combo คู่กันนี่ถือว่าสุดยอดสุดๆนะและรอบที่2รอบนี้ติดบทขยี้ไปด้วยนะทัตสึมากิจับยกขึ้นฟ้า damage ไม่เข้าแต่สถานะ frost เข้าระเบิดไปอีกหนึ่งดอกจังหวะนี้เบิ้ลไปอีกหนึ่งทีระเบิดแรงมากๆฮะแล้วก็โดนหมาเตะเข้าหน้าไปเอาใต้ดินตีธรรมดาครับหน้ากากหวานต่อยทะลุเข้าไปแค่นิดเดียวเองนะเมื่อกี้รู้สึกว่า damage จะเข้าน้อยมากๆครับฝั่งเราโดนแล้วแถวหน้า3ตัวติดเผาไหม้มา2นะเด็กดอกบทขยี้ซ้ำไปอีกหนึ่งทีครับผม damage เข้าแค่นิดเดียวแล้วทัตสึมากิจังหวะนี้ยกไปอีกหนึ่งรอบฮะ damage เข้าไปที่ 200,000 กว่าๆเมื่อกี้แล้วก็โดนระเบิดไปอีก1.1 ล้านโอ้โหวัคซีนแมนตามต่อระเบิดไปอีก1 ล้านกว่าเรียบร้อยครับ damage ที่เราทำได้เนี่ยจะอยู่ที่11 ล้านนะคุณผู้ชมถือว่าบอสในกิจกรรมนี้เนี่ยไม่ยากพอสมควรเลยนะแต่จะมีบอสร่างที่2อีกด้วยแล้วก็ตอนนี้ผมสามารถปาเป้าได้อีก200ก็จัดกันไปครับผม ของรางวัลโอ้ยกล่องของดีมาอีกแล้วแต่เจ้าตัวกล่องฟุบุกิไม่ออกเลยนะรอบนี้ถือว่าดวงเกลือไปอยู่พอสมควร หุยเมื่อกี้มันแจกลูกดอกอีก300ด้วยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าปาเป้ากันต่อครับ200นะจุดๆนี้ขอฟุบุกิหน่อยเถอะไม่ออกครับปาได้อีก140ฟุบุกิต้องมาแล้วแหละ ไม่ได้เว้ยรอบนี้ได้เป็นกล่องทองมาอีก3นะ รวมกันก็เป็น6กล่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยมันจะเข้าแล้วสำหรับระบบใหม่ระบบนี้นะครับถ้าให้ผมเรียกเนี่ยน่าจะเป็นระบบเกี่ยวกับ skill เสริมนะฮะที่อันแรกเนี่ยจะมี skill เป็นเกราะป้องกันอันที่2ก็จะเป็น damage อันที่3จะเป็นพลังโจมตีเวทแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเลือดนะครับถ้าเราอัพจนถึงเลเวล4เนี่ยเลือดภายในทีมของเราเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะ 8% หรืออาจจะมีเอฟเฟกต์อื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วยในส่วนนี้นะครับและก็สุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะจบคลิปกันเนี่ยผมเองก็จะมาทดลองเปิดเจ้าตัวเกลวินตัวนี้กันสัก10ใบนะว่าดวงผมมันจะยังดีหรือไม่เพราะเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้านเข้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วใครที่อยากจะฝาก ID มาให้ผมเปิดเนี่ยผมรับเพียงแค่3 ID เท่านั้นอย่าลืมติดต่อมาที่ Facebook ณัฐกรเหมาคมที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปของผมได้เลยนะจ๊ะจัดไปครับ10ใบสุดท้ายที่ผมมีอยู่หวังว่าจะได้นะสัก1สีทองนะครับ อันแรกเป็นสีม่วงนะครับออกมาเป็นระดับ SR นะ แล้วห้องใครมันโขกอะไรวะเนี่ยปะโถ เสียงอาจจะรบกวนยังไงผมเองก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะคุณผู้ชมแม่พอดีข้างบนน่าจะก่อสร้างนะแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายเปิดมาไม่ได้ตัวอะไรดีๆเลยนะดวงผมอาจจะหมดไปแล้วก็เป็นได้นะ <laughs> เอาเป็นว่ายังไงถ้าใครไว้วางใจผมก็อย่าลืมฝากมาแล้วกันนะสำหรับสุนัขเฝ้าบ้านยังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับและถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกด LIKE ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกท่าน